ต้องนี่
มือใหม่หัดตก
มือใหม่หัดตก
เออ
มื้อนี้สิมีโปรมาสอน มีโปรเพิ่นมาสอนพร้อมนะนี่โปรการใส่
พี่ เอสิหัดตั้งแต่
มัดเบ็ด
มัดเบ็ดเลย
มัดเบ็ดเลย
สอดสองรอบ สอดเข้าไป แล้วก็วนอีกรอบนึง ให้มันเหลือช่อง วนเอาไปมา นี่แหละ ตื้อจิกหัว
เดี๋ยว จิกหัวอ๋อ เหมือนเราจิกไส้เดือนเลยว่ะ
จิกหัว
อืม
เอาปลายจิกนะ
อืม
ก็ตรงนี้กะเอาก็ได้
อ๋อ
ออกมาประมาณ
อืมอ๋อ
หรือวนถ้ามันลอยลง
มีสปูน อืม
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
จะตีไม่ออกใช่ไหม
ตีไม่ออกต้องปรับหน่อย
เราปรับ
อ่าอ่า
นี่เริ่มลอยแล้ว เดี๋ยวนะถ้าไม่
อ่า
โอเคประมาณนี้ได้
อ่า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 
ต่อครับตัวแรก
ครับผม นี่ครับผมมือใหม่ครับไหนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
เดี๋ยว ดูหน้าก่อน
แจ๋ว
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋ว
หมายเด็ดครับหมายเด็ดบอกแล้วหมายเด็ด 안녕하세요
안녕하세요
สวัสดีวันอาทิตย์
แมน
ที่26 27
27มื้อนี้เฮา
มิถุน
มีหุ่นยนต์
<laughs> ยน
<laughs> หมายพี่น้องหมายมื้อนี้ มาหมายเคียงจู
เพิ่นบ่ให้ข่อยนอนเลยครับ เพิ่นบ่ให้ผมนอนเลยผมไปรูด
นอนบ่ได้นอนบ่ได้ เออ
สอดแจ้ง
เออ
มาฮอดโรงงานเพิ่นจอดรถถ่าแล้ว
ล็อกคอแล้วมื้อนี้บ่ได้มื้อนี้ต้องพร้อม
แบบว่า อยากเจออยากจัดแฮงนี่พี่เออยากจัดแฮง
เอาคัก
ข่าวครับ
<laughs> มื้อนี้ต้องดึงไส้5โลถึง10โล
ขี่ น้ำมันประมาณเกือบครึ่งถังครับ ก่อนจะมาฮอดไม้นี่
60กิโล
ดู ไม้ครับ
สวยงามครับ
ไม้แรก นี่คล้องครับก่อน
สิลงไปกวนเนี่ยสิหาหม่อง
ครึ่งทางเชียงจูครับ นี่คือทางด่วนครับทางด่วน ต่อไปนั่น นี่อันนี้คือสวนน้ำเด้อนี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งสวนน้ำ
นะ
สวนน้ำนี่สวนน้ำสวนน้ำสวนเด็กเล่น ที่เขาพาเด็กน้อยมาเล่นกัน เอา
โอ้เหยื่อปลอม
เตรียมแล้วบ่เรียบร้อยแล้วบ่
เตรียมแล้วปวดฉี่ไหมสิลงไปหาหม่องไทยก่อน
โอ้ใส่ถุงมือยังดี
เอาไม่มีเหรอ
ไม่มี
ไม่มี มีเอามาให้บ่น่ะ
นี่แหละนี่มือนี่แหละมือนี่แหละมือนี่
มีผมมีสองชุด
บอก
แต่ว่าบ่รู้เอามาบ่
ค่อยไปพัฒนาไปเรื่อย
เอาเดี๋ยว
ถ้าเป็นตายังมาท่านใดเป็นตา
มื้อนี้เป็น
คลิป
ตอนซ้ำคนมาท่านนี่
มือใหม่หัดตก
มือใหม่หัดตกมื้อนี้สิมีโปรมาสอน มีโปรเพิ่นมาสอนพร้อมนะนี่โปรซานไซ
พี่ เอสิหัดตั้งแต่
มัดเบ็ด
มัดเบ็ดเลย
มัดเบ็ดเลย
ตั้งแต่ผูกเบ็ด
แบบมือใหม่
ตียังได ปล่อยเหยื่อจังไดค่อยๆ action จังไดเดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน
มาเบิ่งกันว่ามือใหม่สิหมานบ่ครับมือนี้
นะ ต้องได้
ต้องได้ต้องหมาน
นี่ต้องได้เพราะว่า
ถ้ามีตัวได้แน่
มาม่าเต็มลังวันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่ม ผูกเบ็ดก่อนเลย
มา
ตอนแรกตัวไปหาหมองขี่ก่อนคนคือหลายเถอะวะ
กะจะเมาแน่ด้วยครับ
นี่หมองขี่บ่ล่ะ
โอเคเดี๋ยวเริ่ม
นี่ไปได้น้อบุตรหมองนี่
นะครับเมื่อไหร่สิ สอนเทคนิคการผูกเบ็ดขั้นต้น เริ่มอันนี้คือ พี่เอนี่คืออยากตก คืออยากตกหัดอยากเริ่มเลยเริ่มใหม่เลยล่ะวันเถาะ
เริ่มใหม่เลย
เอา อันนี้คือคัน แต่ลอกนี่ อาบูบนเดียววันธรรมดาเดียว
ลอกนี่แพง
เอาอันนี้ <coughs> ไหนดวงเบ็ดมาถือ เอาไปมันขึ้นจับตรงนี้ จับให้มันเหลือนี่ สอดสองรอบ สอดเข้าไป แล้วก็วนอีกรอบนึง ให้มันเหลือช่อง วนเอาไปมา นี่ละ ปึ๊บใช่ไหมให้มันเหลือนิดนึงเอา แล้วก็ เอาไปนี้ รอบสายหลัก
ร
สี่รอบ
อบสายหลักสี่รอบ
เนี่ย
1
หนึ่ง
2
สอง
3
สาม สี่แล้วก็มาสอด
4
นี้ สอดสอง
สอดรูสองนี่
สองอันเลย
โอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้ดึงเข้าไป อย่าดึงเข้าไป
เดี๋ยว
ต้องสอดทั้งสองอัน
สอดสองอันบ่เดี๋ยวนี่เห็นบ่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอเคจับปลายไว้
อู้
เดี๋ยวจะสอดมายัง เอาไป
เดี๋ยว หลุด
สอดทั้งสองเอ็นนะ สอด ปึ๊บเนี่ยเห็นไหมไม่จับไว้โอเคจับปลายด้านนี้ไว้โอเคแล้วดึงนี้ ปึ๊บ ดึง จับดวงเบ็ดดึง ปึ๊บ เสร็จ เนี่ยตัดนี้ออก
นี่พี่น้อง โอ้เทคนิคการผูก2-3นี่ได้ต้นนี่ดูนี่
นี่คือการผูกเบ็ด
แต่ว่ากรรไกรนี่ไม่ผ่านนะเนี่ย
กรรไกรนี่ไม่ผ่านเลย <laughs> ได้กรรไกรตัดอะไรมาเลยอันนี้กรรไกรตัดหมูกระทะแล้ว
กรรไกรซื้อมา
เอา ต่อไปเป็นการ
โอ้ไม่เคยร้อยนะเนี่ยอันนี้
ใส่เหยื่อใส่เหยื่อ
ยังไงนี่
เอาเหยื่อ5 นิ้วดีกว่า อันนี้เหยื่อมันเล็กไปเดี๋ยวพี่ตีฟู่ เอาเหยื่อ5 นิ้วเลย นี่ครับ นี่คือตัว
ใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มีน้ำหนักหน่อยจะได้ตีไม่ฟู่
มันเกี่ยวยังไงอันนี้
อันดับแรกอ่ะ อันนี้ขอ ผมเป็นคนสาธิตแล้วกัน
โอเค อาจารย์เพื่อน
อันดับแรกนะครับ เรา นี่จิกหัว
จิกหัว เหมือนเราจิกไส้เดือนเลยป่ะ
จิกหัว เอาปลายจิกนะ ก็ตรงนี้กะเอาก็ได้ ออกมาประมาณนี้ นี่ ปึ๊บใช่ไหม เพราะตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่ บิดมาปึ๊บ
เข้าท้องเลย
ตรงนี้เรากะแล้วใช่ไหมประมาณนี้ เอ๊ะเห็นนุงเป็นไหม
เห็นแล้ว
เสียบท้องขึ้นมา มันจะมีร่องมันอยู่นี่มีร่อง
เสียบไว้ในร่อง
เสียบ ปึ๊บ ให้มันกลาง
ให้มันเข้าร่องกลาง
เห็นไหมมันจะซ่อนคม คือเวลาเราตีไปจะไม่เกี่ยวหญ้า นี่
โอ้
แต่ถ้าปลากัดเข้านี่ เวลาเราวัดมันจะเข้าปากปลาเลย แต่อย่างเงี้ย มันจะไม่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวตะขอ ต่อไปแล้วก็ ได้แล้ว
โอ้ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้สำหรับหมายคลองนะปลาคลอง ถ้าปลาบ่อก็ อาจจะมีตะกั่วมีอะไร สู้กันต่อ แต่หมายนี้คือ เหยื่ออย่างเดียวเลย ปล่อยลอย ปล่อยลอยลงใช้เวลาหน่อยใช้ความอดทนหน่อยแต่ว่า กัดแน่นอนวันนี้ดูผลงานนะครับอีสานพาเซิน
ชัวร์ พี่น้อง วันนี้มือใหม่สิ
เนี่ยอย่างนี้นะเอา
สเต็ปการตีโอ้ยมันก็หนักเท่ากับตะกั่วเลยนะ
กดที่สปูนถ้ามันลอยลง อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เกิดตีไม่ออกใช่ไหม
ตีไม่ออกต้องปรับหน่อย
นี่เริ่มลอยแล้ว ดูนะถ้าฟรีสปูน โอเคประมาณนี้ได้ เอาตี แต่ว่านิ้วโป้งประคองหน่อย ประคองไว้ จริงๆถ้าบิดขั้นไปอย่างเงี้ย มันจะออกดีกว่า ถ้าตีแล้วบิดขั้นไปอย่างเงี้ย มันจะออกดีกว่า โอเคเริ่มได้
เริ่มได้โอเค
ลุย
ลุยลุย มา
มือใหม่หัดตกครับ
มา
จานเอ
สู้สู้
วันนี้ต้องได้ผลงานต้องได้ผลงาน
5 โล 10 โลเนี้ยผลงานแน่นอน
จัดไป
มาหมานะทางไกล
อีสานพาเซินเข้ามา ล้อมือปลายางเลยครับ 4 นิ้ว ตัวน้อยๆครับ ตีบ่ไกลแต่ว่า เน้นทำแต้มครับ เดี๋ยวเราไปลองมึง จานนี้เริ่มแล้วคุณ ตอนนี้ จักโมงแล้วตอนนี้ 7 โมงครึ่ง อากาศกำลังดี โอเคครับตอนนี้ 7:25 อากาศกำลังดีครับ เอามาเบิ่งว่าได้ผลงานบ่ ไปครับลุย เดี๋ยวลงไปตีน พี่น้องครับพี่น้องครับเฮ้ย หลุด ดูดิ ไหลเลยอ่ะ ตัวแรกโดนเลยอ่ะไม้แรกอ่ะ ดูเหยื่อดิ เอาไม่อยู่อ่ะ เห็นไหมเห็นไหมตึกๆเลยไม้แรกอ่ะ พี่ดูนี้ ดูนี่ดูนี่ สายวิ่ง สายวิ่งแล้วก็วัดดิครับ วัดดิครับวัดดิครับหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ เทพก็คือเทพครับ อ้าวมาแล้วหนึ่งตัว อ้าว ไม่ฟาวแล้ว เห็นไหม แจ๋วไหม นี่ เรายังไง ไม่เสียชื่อครู เป็นคันปูนแล้ว เอาลุย ฟูแล้วบ่ ตีท้าลมไง พุ่นอ่ะ เอาเมียพุ่นอ่ะ ต่อหน้าต่อตา โอ้ไล่สวบปลาหน่อย เหมือนกูไม่อยู่บ้านเลยใช่ไหม ตัวแรกมาแล้วครับโอ้โห
นี่ตัวแรกครับผม
อย่างใหญ่ครับเลยศอกครับ
ฮัจจ้า
เลยศอกครับตัวแรก
ไงครับผม นี่ครับผมมือใหม่ครับนะดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
แจ๋ว ดูหน้าก่อน
แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋วแจ๋ว
หมายเด็ดครับหมายเด็ดบอกแล้วหมายเด็ด
10 นาที10 นาที
เพิ่งลงมาเลยครับ ตี3ไม้ครับจับดีๆเด้อ ลอกลงน้
ลงน้ำได้บ่
ำได้อยู่ จับดีๆจับปลาดีๆ
ขอดีๆก่อน
โอ้โหอย่างใหญ่ครับ
มันเลย
เห็นไหม อัดมันเลยฮะ
เลยเมื่อกี้
แล้วตึกตึก ส่งสายไหม
ส่ง
ส่งนิดนึง
โอ้ไอ้เหยื่อสีรุดนี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเสียบใหม่เอาปลาออกก่อน เอาลงดีๆเอาลงดีๆ เอาลงกระชังให้มันได้ครับเอาลงกระชังให้มันได้
มันจะแตกหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้โห มันหมานครับมันหมานเป็นไงครับ
เป็นไงครับผม
โอ้โหโชว์ปลาใหม่หน่อย โชว์ปลาหน่อยโอ้โห
ดูมือดูมือ
ยาวกว่าศอกครับยาวกว่าศอก
ยาวกว่าศอกครับยาวกว่าศอก
เป็นไงล่ะครับเป็นไงครับวันแรกก็มาแล้วครับมือใหม่ครับ
มือใหม่ครับมือใหม่มือใหม่ ขาดไหมถุง
โอ้ย กระชังขาด
ไปบ่นี่
กลัวมันจะดิ้นแล้วหลุดแต่ไม่ปลาออกไม่ได้หรอก
เนาะ
เอา ไป แจมครับแจมเป็นไงล่ะพี่น้อง สายเลียนแล้วครับพี่น้องสายเลียนแล้ว เอ้ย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  ดูคัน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  ดูคันครับดูคันดูคันดูคันโอ้ยเอ้ยเอ้ย สู้สู้สู้ นี่ โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด เล็กใหญ่นับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่ง ปลาไหนเสย ปลากำลังกินไหม ปลากำลังกินเบ็ดจะไปใส่อีก เนี่ยมีแต่ปลาหน่อยกัด มันสวนเลยเนี่ยเมียม โดดดวง ลอยขาบเลยครับ ปลาน้อย มีแต่ตัวน้อยๆ หมายนี่หมายว่าเด็ด เด็ดอยู่แต่ว่าตัวน้อย เอา ใส่เยอะ ใส่กระสังไป สี่ห้าแต้มอยู่แต่ว่าแต้มถอยอย่างนี้แหละ ฮะ เลยครับ สี่ห้าแต้มอยู่ ไหนยองจุน ลองดู ยองจุนได้หลายปานใด ยองจุนได้เท่าไหร่ครับ โอ้โห ปลาน้อยคือกัน <laughs> นี่จะลูกปลาพันปลา เอา แดดเดียวกันแซ่บคือกันล่ะครับ เอา ออกกระสังซะเลย น้อยหลาย นี่สองตัว
ตัวก่อนหน้านี้ไม่น่าหลุดนะ
ไปกับตะขอเลย ลูกปลาพันปลา
นี่แหละ นี่แหละ ใส่ขนาดนี้แหละพอดี